สวัสดีค่ะ วันนี้มารับ ดื่มรับฟังด้วยกาแฟสุขภาพนะคะ กาแฟอิชิแบรนด์ cci นะคะ วันนี้นะคะแล้วแต่คนชอบน้ำน้อยน้ำเยอะนะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะครูยุ้ยชอบนะคะ น้ำอุ่นๆนะคะ ไม่ต้องร้อนมากเกินไปนะคะ เพราะว่าสินค้ากาแฟแบรนด์อิชิเนี่ยคือเขาชอบความที่ไม่ร้อนมากเกินไปนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นกาแฟสมุนไพรกลิ่นออกขมิ้นชันตามรูปภาพเลยนะคะ จะแตกต่างจากกาแฟนางบีนะคะ วันนี้มาเปลี่ยนเป็นกาแฟอิชินะคะอ่ะ ก็หอมอร่อยได้สุขภาพและมีส่วนผสมของใบหม่อนด้วยนะคะ ใบหม่อนทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสนะคะ ใครชอบกาแฟสไตล์ไหนนะคะ ก็เข้ามารับฟังรับชมติดตามช่องของครูยุ้ยเอาไว้ได้เลยนะคะ มีสาระดีๆ ข้อมูลดีๆ ที่จะนำพาให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ